สวัสดีครับ สวัสดีและสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีอุ้ย สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมวันนี้นะครับ พบกับผมเช่นเคยเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นพระเครื่องหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ มา เจอเจอกันนะครับ เหมือนเดิมกับผมเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นนะครับ พระเครื่องนะครับ วันนี้ก็ มี น้ำมันนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องมาให้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับพอดีเมื่อวานผมไปวัดมานะครับ ไปวัดมาก็ เข้าไปกราบหลวงพ่อนะครับ เพราะว่า เดือนหน้าจะมีงานนะครับ วันที่เดือนนี้แหละนะครับ เดือนนี้จะมีงานวันที่สิบเจ็ด นะครับ วันที่สิบเจ็ดทีนี้ก็ เลยมาแจ้งทุกท่านให้รับทราบนะครับว่า วันที่สิบเจ็ดนี้นะครับ ที่จะมีงานที่วัดเนี่ยนะครับ เราก็ จะมี การเตรียมงานนะครับ วันเสาร์นี้นะครับ วันเสาร์นี้นะครับ อ่าผมนะครับอ่าวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ผมและทีมงานนะครับ ก็ จะเข้าไปเตรียมงานนะครับ กางเต็นท์นะครับ กางเต็นท์แล้วก็ตัดหญ้านะครับ เพราะว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็อ่าดำริเมื่อวานนะครับ ว่ามาตัดหญ้าให้พ่อหน่อยนะครับ มาตัดหญ้าให้ให้มันเสร็จ นะครับ ทีนี้นะครับ งานวันที่สิบเจ็ดที่จะเริ่มเป็นงานอายุวัฒนะนะครับ เป็นงานอายุวัฒนะเนาะนะครับ ก็แจ้งทุกท่านให้รับทราบว่างานอายุวัฒนะบางท่านก็ไม่เข้าใจนะครับศัพท์คำว่าอายุวัฒนะก็คืองานวันเกิดหลวงพ่อนั่นแหละ นะครับ ทีนี้เรามีการนิมนต์พระสงฆ์นะครับ เกจินะครับ ทั้งพระสงฆ์ในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับ และเกจิต่างๆเนี่ยนะครับ รวมแล้วกว่าโอ้เยอะเหมือนกันนะครับ เป็นร้อยนะครับ ที่จะมาในงานนะครับ ที่จะมาในงาน วันวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับ ใครที่อยากทำบุญอยากมากราบมาไหว้หลวงพ่อมาได้นะครับ ทีนี้นะครับวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี้แล้วเขาจะมีการตัดหญ้าที่วัดนะครับ เขาจะมีการตัดหญ้าแล้วก็เตรียมงานนะครับ ใครที่อยากร่วมบุญนะครับ ใครที่อยากร่วมบุญกับผมนะครับ ใครที่อยากร่วมบุญกับผมมา ในครั้งนี้นะครับ อยากจะร่วมบุญอ่า มานะครับ เมื่อวานก็ มีน้ำมันเสือนะครับ น้ำมันเสือออกมานะครับ ให้ได้เช่าบูชานะครับ รายได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยนะครับ รายได้ทุกอย่างนะครับ เราจะนำไปซื้อรถตัดหญ้านะครับ แล้วก็จะไปใช้จ่ายในเรื่องของเติมน้ำมันนะครับ เตรียมงานจัดสถานที่ นะครับ แล้วก็จะมีการถวายน้ำดื่มนะครับ ใครอยากถวายน้ำดื่ม ใครอยากร่วมบุญนะครับ ทีนี้รายการที่ผมจะเปิดในวันนี้นะครับ รายได้ทุกบาททุกสตางค์เงินของท่านที่บูชาในวันนี้เข้าวัดหมดทุกบาททุกสตางค์นะครับ เข้าวัดหมดทุกบาททุกสตางค์ซื้อน้ำกับซื้อรถตัดหญ้ารถตัดหญ้าตัวเนี้ย มัดจำเรียบร้อยแล้วนะครับ รถตัดหญ้าราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นรถตัดหญ้านะครับ แบบสะพายไม่ไหวนะครับ แบบสะพายเนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมดอยู่เจ็ดเครื่องนะครับ แต่ว่า มันมันก็ยังไม่พอเนื้อที่เนื้อเนื้อที่วัดเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบห้าไร่เนี่ยนะครับ ยี่สิบห้าไร่มันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตัดก็ค่อนข้างที่จะเอาการเหมือนกันนะครับทีนี้นะครับก็เลยจะมาเปิด น้ำมันเสือน้ำมันเสือนี้นะครับเราออก หลวงพ่อเก็บไว้ตั้งแต่วัดท่าสะแบงนะครับวัดท่าสะแบงนะครับวัดเก่านะครับวัดท่าสะแบงนะครับตั้งแต่สมัยอยู่วัดท่าสะแบงนะครับแล้วก็ มีคาถานะครับนี่นะครับคาถาให้ใช้ด้วย นะครับในนี้นะครับใครที่เอาไปใช้แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นมวลสารเลยนะครับเป็นมวลอ่าเป็นเป็นหัวเชื้อเลยนะครับด้านในนะครับนี่นะครับมี นะครับนี่นะครับเป็นน้ำมันเสือ นะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับแจ้งก่อนว่าน้ำมันตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นของหลวงพ่อเก็บไว้นะครับตั้งแต่นมนานแล้วอาจารย์หนึ่งนะครับอ่าสมิง ลายทองเนี่ยนะครับอาจารย์หนึ่งอาจารย์ศักดิ์ที่วัดเนี่ยท่านก็เลยมีดำริว่านะครับท่านก็เลยมาจัดสร้างนะครับอาจารย์หนึ่งก็มาจัดสร้างนะครับเพื่อที่จะนำรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับขออนุญาตหลวงพ่อนะครับเอาน้ำมันมาแบ่งเปิดให้บูชารายได้เนี่ยเอามาช่วยในการจัดงานไม่ว่าจะเป็นซื้อน้ำแล้วก็ซื้อเครื่องตัดหญ้าหลักๆก็คือซื้อรถตัดหญ้านั่นแหละนะครับทีนี้นะครับวันนี้เนี่ยนะครับมันเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเมื่อวานอ่าเปิดไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าขวดนะครับทั้งหมดเปิดไปแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าขวดนะครับก็เหลือแค่นี้นะครับก็หมดแล้วหมดเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเหลือเจ็ดขวดนะครับเหลือเจ็ดขวดสุดท้ายนะครับเหลือเจ็ดขวดสุดท้ายใครที่อยากจะร่วมบุญรายการนี้นะครับเมื่อวานคุณพี่สามารถก็ร่วมบุญมาแล้วก็แล้วก็อีกพี่ท่านหนึ่งที่อยู่เชียงใหม่นะครับอ่าคุณพี่ก็ทำบุญมาตลอดนะครับช่วยทำบุญมาตลอดเนาะนะครับราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงรายการนี้นะครับใครที่อยากได้นะครับ ในแต่ละขวดเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับนี่นะครับบางขวดก็จะมีนี่นะครับ น้ำมันแท้แน่นอนนะครับนานมากนะครับเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับเก็บไว้ตั้งแต่วัดท่าสะแบงอ่ะนะครับคิดดูแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้น มีมาแบ่งให้ไม่เยอะนะครับมีมาแบ่งให้ไม่เยอะเหลือแค่เจ็ดขวดเท่านั้นนะครับเจ็ดขวดสุดท้ายนะครับนี่ นะครับเจ็ดขวดสุดท้ายใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับใครสนใจก็ติดต่อ สอบถามเข้ามาได้นี่นะครับพระเหมือนกันนะครับพระสามองค์นี้นะครับใครอยากได้นะครับติดต่อมาเลยนะครับผมให้ในราคาที่ ให้ในราคาที่จับต้องได้แล้วกันนะครับราคาที่ไปต่อกันได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับรายการนี้เพราะว่าเราจะเปิดร่วมบุญทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมเอาพาให้ดู นะครับ เป็นรายการที่เราจับต้องได้ทั้งหมดเลยนะครับราคาไม่แรงเนาะราคาไม่แรงนะครับราคาที่ผมเปิดวันนี้นะครับเป็นราคาบอกเลยว่าไม่แรงนะครับ ให้ไปเลยนะครับเหมือน เหมือน ทำบุญนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ทำบุญไปเลยนะครับ นี่เหมือนกันล็อกเก็ตเหมือนกัน นะครับทำบุญไปเลยนะครับทำบุญกันไปเลยรอบนี้นะครับ แล้วก็มีเสื้อ staff นะครับ เสื้อ staff นะครับ เป็นทีม staff จัดสร้าง นะครับขึ้นมานะครับ ผมนี่แหละนะครับ กับทีมงานเป็นคนจัดสร้างขึ้นมานะครับ มี มีสีขาวตอนนี้สีขาวเหลือ เอ็กซ์ แอล นะครับหนึ่งตัว นะครับ สีดำนะครับ แขนยาวนะครับ เหลือสองตัว เอ็กซ์ แอล นะครับ เอ็กซ์ แอล สองตัวนะครับ แล้วก็อ่า สีดำเหลือสองสีขาวเหลือหนึ่งนะครับ นี่นะครับสวยๆ นะครับ เป็นเสื้อทีมงาน staff นะครับ ไว้ใส่ไปวัดนะครับ ไปหาหลวงพ่อนะครับ ช่วยงานนะครับ จะเป็นเสื้อตัวนี้เวลาไอ้นี่นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับทางวัดนะครับ ตัวนี้นะครับ แจ้งไว้ก่อนใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ผมเหลืออยู่ สีขาวเหลือตัวหนึ่งนะครับ สีดำเหลือสองตัวนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้บารมีหลวงพ่อไฉนคุ้มครองทุกๆท่าน สวัสดีครับ